สวัสดีครับ เทคนิคง่ายๆ by.ครูทวิชนะครับ วันนี้ผมอยากให้ความรู้ นะครับ ในเรื่องการ ซ่อมบำรุงแก้ไข รถมอเตอร์ไซค์รุ่นคลิกเก่าคลิกรุ่นคาบูรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้คือเวลา เร่งเครื่องเย็นแล้วมันจะวูบ ใช่ไหมครับ ถ้ารถเรามันเก่าแล้วหรือ หลายปีแล้วบางคันมันจะเป็นนะครับ วิธีแก้ไขไม่ให้เสียตังค์เยอะ ก็คือ ตัวนี้ครับแก้ไข ตัวเข็มเร่งมัน นะครับ เข็มเร่งมัน บางทีนะครับแผ่นไดอะแฟรมตัวเนี้ย มันอาจจะยืดหยุ่นไม่ค่อยดี แล้วก็เวลา รอบเครื่องไม่ได้มันดัน ดูดน้ำมันขึ้นไม่สะดวกครับ ถ้าเราจะแก้ไขไม่เปลี่ยนตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขตัวเข็มเร่งนี้ได้ นะครับ ก็หนึ่งก็คือ ครับ ถอดเข็มเร่งออกมานะครับ อันแรก บิดออกมามันจะมีตัวนี้ครับ เอา ไขควงแฉกนะครับ บิดออกมามันจะมีรูล็อกของมันตรงเนี้ย ตรงบ่าตัวเนี้ย ครับ ตรงบ่าตัวนี้มันจะ รับเขี้ยวมันข้างในนะครับ แล้วก็ ดันเข็มเร่งออกมานะครับ แล้วก็ เอาแหวน รองลงไปนะครับ ตัวหนึ่ง อันนี้ผม ลองไว้แล้วนะครับ ลองเข้าไปตัวหนึ่ง ครับ แล้วก็ใส่ลงไป นะครับ ใส่เข็มลงไปแล้วก็ ขัด หน่อยนะครับ ถ้าขัดแล้ว น้ำมันจะลงสะดวกขึ้น นะครับ แล้ว ลองมาดูกันนะครับ ต่อนะครับ ทีนี้เราประกอบ เข็มเร่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็ใส่ตัวล็อกเข้าไป ตัวล็อกเข็มเร่ง นะครับตัวไขควงจิ้มหน่อย แล้วก็สวมลงไป เข้าล็อกบิดนิดนึงปึ๊กปึ๊กก็จะเข้าล็อกนะครับ เข็มเร่ง ไม่หลุดแล้ว แล้วก็ ประกอบเข้าไปตรงนี้ คาร์บูเรเตอร์ นะครับ แล้วก็ใส่สปริง ฝาครอบ เข้าไป น็อต สองตัว งั้น เข้าไปสุดก็แน่นๆนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาลองสตาร์ทดู นี่ครับ อัตราเร่งจะดีต่อเนื่องไม่สะดุด นะครับนี่คือวิธีแก้ไข ถ้าเรายังไม่อยากเปลี่ยนนะครับก็สามารถที่จะแก้ไข ตัว ลูกเร่งได้แต่บางคน ถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนลูกเร่งแล้วก็เข็มเร่งได้เลย ในกรณีนี้นะครับ แค่นี้ก็ สามารถที่จะขับขี่ได้ ไม่สะดุดได้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ